อังคารคลุมโปง Podcast
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังอังคารคลุมโปง Podcast อี พี นี้ด้วยนะครับ คุณเชื่อไหมครับ กับทฤษฎีที่เขาว่ากันว่า ถ้าเราหลับตาเราจะได้ยินเสียงที่ชัดขึ้น งั้นเรามาลองไปพร้อมกันไหมครับ หลังจากที่ผมนับ หนึ่งถึงสาม ค่อยๆหลับตานะครับ หนึ่ง สอง สาม หลับตาครับ ตอนนี้คุณได้ยินเสียงชัดขึ้นไหมครับ พอจะเดาออกไหมครับ ว่าผมพาคุณมาที่ไหน ที่นี่ ห้องผู้ป่วยรวม สถานที่เกิดเหตุจากเรื่องเล่าของคุณบอยฉีดปลวก
ผมต้องอธิบายก่อนว่าคุณป้าผมเนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือแกจะมีเซนส์มองเห็นอะไรอย่างหลายอย่างแต่ไม่ได้หมายความว่าแบบมองเห็น ทุกๆครั้งทุกๆเวลาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็จะแวบขึ้นมาอยู่ๆก็จะพบปะโดยบังเอิญอะไรเงี้ยด้วยแกที่แกเป็นคนที่ขวัญอ่อนอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยฉะนั้นหลายๆเรื่องหลายๆราวที่แบบแกเจอมาเนี่ยบางทีแกเจอแต่แกก็จะแบบสติหลุดไปหลายวันเลยหลายอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นโดยที่แบบแกก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวป้าผมเนี่ยคือเอ่อเขาเป็นเป็นโปลิโอคือขาลีบไปข้างหนึ่งนะเอาง่ายๆว่าพิการนั่นแหละเอ่อมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยคืออ่ารู้สึกว่าแกจะต้องไปรักษาตานะครับไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งที่อยู่ที่แถวฝั่งธนทีเนี้ยคือก็ได้รับการเข้ารับการรักษานะครับที่โรงพยาบาลเนี้ยอ่ามันมีกำหนดการผ่าตัดตานะครับผ่าตัดตาแล้วก็ต้องพักอยู่ที่โรงโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี้ยอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันหน่อยคือคุณป้าเนี่ยเขาจองห้องเดี่ยวไว้แต่ทีเนี้ยทางโรงพยาบาลเขาแจ้งว่าห้องเดี่ยวเนี่ยคือมันเต็ม
ค่ะ
นะครับก็คือจะประมาณอยู่ประมาณสองวันอะไรเงี้ยห้องเนี้ยก็จะว่างแล้วก็จะย้ายทำการย้ายป้าไปอยู่ที่ห้องเดี่ยวแต่ตอนเนี้ยคืออยากให้ป้ามาอยู่ที่ห้องรวมก่อนด้วยการที่แบบว่าอยากรักษาหายไวๆอะไรเงี้ยก็โอเคไม่เป็นไร ห้องห้องรวมก็ห้องรวมไปก่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวรอให้ห้องเดี่ยวว่างก็ค่อยไปพักที่ห้องเดี่ยวกันป้าเนี่ยผ่าตัดตามันก็จะมีช่วงเวลาเยี่ยมประมาณสองทุ่มแล้วหลังจากนั้นคือเขาจะไม่ให้เยี่ยมเลยนะครับแต่จะให้ญาติคนหนึ่งอ่ะไปนอนเฝ้าคืนแรกแกก็บอกว่าแกนอนนอนเหมือนนอนวังเวงไงถ้าไม่รู้ แต่รู้สึกว่ามีคนมีคนอยู่ในห้องอ่ะรวมมาเยอะเลยก็อุ่นใจอ่ะเออถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครมาแบบ มาปริบัติแกมาดูแลแกเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็จะมีพยาบาลคอยมาดูแล้วก็มีเสียงคนเจ้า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 อยู่ในห้องรวมอะไรเงี้ยตลอดเวลาจนประมาณประมาณสองวันมั้งน่าจะสองวันเนี่ยเออเขาก็โทรมาบอกว่า โทรมาถามนะครับผมบอกว่าเมื่อไหร่จะมาเยี่ยมสักทีเพราะว่าอยากได้นู้นอยากกินนู่นอยากกินนี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคคือหลังจากที่คุยกันเนี่ยประมาณสักตีหนึ่งมั้งอ่าผมนอนอยู่อยู่ดีๆแกก็โทรศัพท์มาหาผมแกบอกว่าเออแกรู้สึกไม่ดียังไงไม่รู้คือทำยังไงก็ได้ให้ผมไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยเป็นเวลาตีหนึ่งกว่าเกือบจะตีสองแล้วคือผมก็บอกว่าถ้าไปถึงแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะให้เยี่ยมเหรอเพราะมันดึกมากแล้วอะไรเงี้ยแกบอกแกไม่ไหวแล้วแกแกรู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนอยู่ใกล้ๆเตียงแกเออมันเป็นความรู้สึกแบบอึ้งๆหนักๆยังไงก็ไม่รู้แต่แกก็มองไม่เห็นนะนะเพราะว่าผ่าตัดตาทั้งสองข้างแต่แกรู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญคือแกได้ยินเสียงเหมือนเหมือนคนลากรองเท้าทั้งคืนเลยผมก็บอกว่าเอ๊ะอ้าวก็ตอนนั้นเห็นบอกว่ามีในห้องรวมก็จะมีผู้ป่วยคนอื่นๆอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ ก็อาจจะเป็นคนไข้ที่แบบว่ากลางดึกตื่นมาอย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำลากอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็บอกอืม มันเป็นเสียงเดียวนะคือถ้าเกิดหลายๆคนอ่ะแกแกจะจับเสียงได้ว่าคนนี้เดินเดินแบบนี้อีกคนนึงเดินแบบนี้แกบอกแกรู้สึกไม่ดียังไงให้มาหน่อยละกันผมบอกเอาโอเคโอเคจะลองเสียงไปดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไปไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเขาก็ไม่ให้เยี่ยมผมก็บอกว่าแต่ตอนนี้คือป้าผมมาแบบคือเหมือนแกสภาพจิตใจไม่ค่อยดีแกแบบอย่างน้อยๆขอเข้าไปดูเข้าไปอะไรหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหัวหน้าพยาบาลเขาก็บอกว่าเอาเอาอย่างนี้แล้วกันพาเข้าไปดูที่ห้องแล้วกันอะไรเงี้ยเข้าไปดูที่ห้องรวมว่าโอ้ป้ายังนอนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาไปคือสิ่งที่ผมเห็นก็คือห้องรวมอ่ะมันเป็นห้องรวมจริงๆนะครับคือมันเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยแต่ทีเนี้ยในแต่ละเตียงเนี่ยมันจะถูกกั้นด้วยคอกคือแบ่งโซนคอกของเตียงใครเตียงมันและที่สำคัญกว่านั้นคือ ห้องนั้นอ่ะ คือป้าผมนอนคนเดียวไม่มีใครเลยมีแค่ป้าผมคนเดียวเท่านั้นผมก็นึกสงสัยว่าเอ๊ะและไอ้ที่ที่แกบอกว่าแกได้ยินเสียงคนจ๊อกแจ๊กจอแจอยู่ตลอดเนี่ยมีคนเสียงเดินเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือเสียงอะไรกันแน่แต่ผมก็ยังไม่ยังไม่ได้บอกป้าแกก็สภาพจิตไม่ค่อยดีอยู่แล้วเกิดไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแกขวัญเสียแล้วก็ก็จะพานเอาแบบไม่อยู่อะไรเงี้ยก็จะไม่รักษาต่อก็เข้าไปแล้วก็ไปคุยกับแกเออมาแล้วนะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็พยายามไม่ได้บอกแกพยายามทำเหมือนว่าเออมีคนอยู่หลายคนนะนู่นนี่นั่นอยู่สักพักป้าก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาโอเคโอเคไม่มีอะไรแล้วเอองั้นกินกลับไปเถอะกลับไปได้ไม่ถึงสองชั่วโมง <laughs> ป้าผมก็โทรมาอีกรอบหนึ่งแกบอกว่าตอนเนี้ยคือแกไม่ไหวแล้วไม่ไหวว่าโวยวายใหญ่เลย
มารับป้าหน่อย มารับป้าหน่อย ป้ารับป้าหน่อยป้ากลัว ผี ผีมา ผีมาป้ากลัว
ผมก็รีบไปด้วยความตกใจนะก็ไปถึงโรงพยาบาลอีกรอบปรากฏว่าคือป้าผมเนี่ยคือนั่งอยู่บนพื้นอยู่ตรงวอร์ดวอร์ดนะครับทางออกของห้องรวมอ่ะก็ถามมันเกิดอะไรขึ้นนางพยาบาลบอกว่าไม่รู้สิอยู่ดีๆป้าคุณอ่ะคือโวยวายแล้วก็วิ่งกระเพกขากระเพกมาจนล้มแล้วก็คลานออกมาแล้วก็บอกว่าผีผีเจอผีอะไรเงี้ย คนก็เข้าไปแล้วก็ไปเปิดไฟมันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นห้องเปล่าๆห้องรวมที่มันไม่มีใครซึ่งมีแต่ป้าคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปเสร็จแล้วก็ เอ่อนั่งคุยกับแกทำให้แกสงบสติอารมณ์นะครับอยู่จนเช้าเลยอ่ะจนเช้าจนเอ่อก็เข้าไปที่ห้องเตียงนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หมอก็มาตรวจมาอะไรเงี้ย สักพักแล้วก็จะมีญาติพวกญาติผมอ่ะก็ไปด้วยนะครับตอนเช้าเขาก็มากันแล้วก็มาเยี่ยมหลังจากที่ถามสารทุกข์สุขดิบเสร็จแล้วเนี่ยบรรดาญาติๆเขาก็แยกย้ายกันไปทำงานผมก็มีโอกาสได้คุยกับป้าว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแกก็ทำใจอยู่นานนะกว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแกบอกว่าตอนตอนหลังจากที่ผมกลับไปเนี่ยอ่าแกก็นอนนอนพักธรรมดาไม่มีอะไรแต่คราวนี้แกรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนตัวแกเองน่ะอยู่คนเดียวคือทุกอย่างมันเงียบสงัดหมดแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรคือแกสัมผัสได้ว่าตัวแกเองเนี่ยอยู่คนเดียวในความเงียบนั้นน่ะแกได้ยินเสียงคนลากรองเท้าแกบอกว่ารองเท้าเหมือนเป็นรองเท้าผ้าบางๆเอาไว้ใส่ในบ้านแล้วก็ลากขาไปเรื่อยลากขาไปเรื่อยแล้วไม่หยุดตกปลายเตียงแกสักพักหนึ่งอยู่ดีๆเตียงขยับแล้วแกสัมผัสได้ว่าเหมือนมีคนกำลังปีนขึ้นบนเตียงแกแล้วค่อยๆเหยียบผ้าทีละนิดตัวแกเองอ่ะแกก็พยายามแบบพยายามดันตัวขึ้นมาลุกจากเตียงเพื่อแบบทำท่าแบบท่านั่งอะครับจนสักพักหนึ่งเนี่ยคืออยู่ดีๆไอ้ไอ้รอยเหมือนเหมือนคนที่เหยียบบนเตียงอ่ะมันหายไปน้ำหนักมันหายไปแกก็เออเอามือควาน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 ปรากฏว่ามือที่แกควานควานไปสัมผัสกับขาคนแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะคือขาคนน่ะมันไม่ได้อยู่บนเตียงขาคนน่ะมันลอยอยู่ ตอนแรกอะแกก็คิดว่าใครใครสักคนน่ะอาจจะมาเล่นตลกกับแกแกก็เลยจับจับปรากฏว่าอยู่ดีๆขานะมันดิ้นมันตุบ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 มันดิ้นดิ้นแกก็พยายามฝืนนะลืมตาแกดึงเป้าเบ้าออกมาแล้วก็พยายามลืมตาในสิ่งที่แกเห็นในในภาพเลือนลางเป็นลักษณะของคนคนหนึ่งใส่ชุดคนไข้ลอยอยู่กลางอากาศนะครับ แล้วที่สำคัญในความมืดคือแกเห็นลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงคนนี้ผูกคอตายอยู่ พออยู่ข้างหน้าอยู่ตรงเตียงแกเลยคือที่ขาแกดิ้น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 อยู่อยู่ดีๆก็หยุดตึงขึ้นมาก็ค่อยๆลงมาแล้วก็มาเหยียบตรงเตียงแกสักพักหนึ่งก็ค่อยๆก้มลงมาก้มลงมาอืมแล้วก็พูดคำคำหนึ่งแกบอกว่าแกจำอยู่ในหัวแม่นเลยบอกว่าอืม
มาอยู่ด้วยกันไหม
เท่านั้นแหละครับคือแกก็บอกแกไม่ไหวแกก็เลยนี่เลยกลิ้งกลิ้งตัวจากเตียงอะลงลงมาข้างล่างพยายามยืนก็ยืนไม่ไหวอะเพราะว่าแกก็ตกใจสุดขีดครับก็พยายามคลานออกมาแล้วขาแกก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยก็ล้มแล้วก็คลานมาแล้วก็ร้องกรีดโวยวายแล้วแกก็บอกตอนที่แกคุยกับผมเนี่ยแกก็ปิดปิดตาอยู่เพราะเบ้าตาเขาก็ครอบกันเหมือนเดิมเขาบอกว่าป้าผมถามว่าในห้องเนี่ยมีใครบ้างผมบอกว่าเอาตรงๆนะคือห้องเนี้ยมันไม่มีคนป่วยมาตั้งแต่ต้นแล้วมีแค่ป้าคนเดียวที่อยู่แค่ได้ยินอย่างนั้นแกบอกเก็บของเถอะจนสุดท้ายแล้วคือต้องตกลงกับพยาบาลเพื่อหาห้องอีกห้องหนึ่งที่ไม่ใช่ห้องรวมนะครับสุดท้ายก็คือได้ได้ย้ายห้องนะครับแล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลจนหายดี
ลืมตามาดูฉันสิ อังคารคลุมโปง Podcast